สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับ เรามาเล่น ยู อาร์ กันทุกคนคลิปนี้น่าจะทำ ยู อาร์ ยาวๆแล้วนะครับ จะแวะไปแรงบ้างบางครั้งบางคราว เพราะว่าอยากเก็บ ห้าสิบ ดาวเหมือนกัน ห้าสิบ ดาวมันโคตรเท่ <laughs> ห้าสิบ ดาวได้โปรไฟล์เคลื่อนไหวนะครับ เป็นรูปมังกรอ้อมตัวละครอยู่ ก็สวยอยู่นะ เคลื่อนไหวได้อะน่าจะเป็นโปรไฟล์แรกเลยล่ะ เฮ้ยอยากจามจัง จามไม่ออก โอเค เราลงเมืองอะไรเนี่ย คริสเดลเหรอ คริส คริส คริสเดลเวลลี่ เอ๊ะ มีคนด้วยนะ ขวามือคนหนึ่งอะ ข้างบนอีกสอง เห็นสาม น่าจะลงตรงนี้สอง
อยู่บน
ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งลงตรงนี้
Marked a location.
ยัดกันเลยนะ โอ้โห ปืนผม ธนู เฮ้ย ได้เคละ โอ้เอเคสกา
ผมตัวหนึ่ง ขึ้นไปบ้านแล้วเหรอ
ใช่ใช่บ้านนั้น
เนี่ย จับลูกซองดีกว่า
เออซ้ายตัวนี้
เพราะว่าผมมั่นใจกับลูกซองมากกว่าทุกคน
อยู่หน้าโกบอม
เจ็บเน็ต
ฮะ
ผมโดนดักบันไดอยู่นะ
เดี๋ยวครับผม
โอเคครับ
มาสิมาสิ มาสิมาสิอยู่บันได
Attack the mark.
ดักบันไดอยู่
ผมวิ่งได้ปะเนี่ย สองตัวเลยปะตุ๋ย
ได้ได้นะอยู่ฝั่งผมอะอยู่ตรงนี้เห็นตัวเดียวนะ ตัวเน็ตตัวนี้
ยังไม่เห็นนะ
มันเงียบอะมันนิ่งเลยอะ น้องหนึ่ง มีตัวหนึ่งอยู่ที่เดียวกัน
ผมน็อกแล้ว ผมน็อกแล้ว
ใกล้กันไหม
ที่เดียวกันเลย
โอเค
นี่ครับ
ตายตายตาย เพราะผมนอนแล้วนะเคลียร์ละเคลียร์ละ
โอเคโอเควันวันวัน
โอเคโอเคเจอแล้ว ตายตายผมคิดว่ามันอยู่อันนี้เว้ยอยู่อันเนี้ย
เออผมก็หาอยู่อันไหนว่าอันไหนว่ามาขึ้นเมื่อกี้
เออ
ก็เลยเดินแบบระวังระวังเอา
อ๋อ
งงอะเหมือนกันหมดอะ
อืม
น่าจะหมดแล้วแหละเพราะลงมาสาม เดี๋ยว เอส แอล อาร์ มาเล่นดีกว่า <laughs> ได้ปลายสไน ได้ปลายยาวสไนมาแล้ว ยิงทียิงทีละนัดอะเหมือนสไนชักอะโคตรแรงอะ อยู่ไหนละ
ติดติด เอาเลยนะ
มีรถกี่คันนะครับ ตรงกลางเมืองมีไหม กลางเมืองไม่ดับ อ๋อมีบักกี้คนละคันอยู่
ผมมีบักกี้อยู่
โอเคโอเค
ใช่ใช่
คนเหลือโคตรเยอะ ไปอยู่เขาน่าจะดีอะ มีสไนเล่นด้วยเดี๋ยวไปยึดรอ จะบอกนะวงออกอะ ไปอยู่แล้วบีบออกนี่ <laughs> อ๋อหาที่ใหม่เลยนะ ฮะ
เอ้าแล้วเบอร์สี่ไม่มียาเพื่อนไม่พูดเหรอ
ยังไงเนี่ย แล้วค่อยมาแบ่งยากับผมก็ได้ เออเอออย่าคว่ำอย่าคว่ำ
อ๋อแล้วเพื่อนไม่มี ดูอีกรอบอ่ะ อ่ะลงมาเพื่อน ลงมาเอาเบเน็ต ก็ชุบอีกรอบหนึ่งอะ เปิดละก็ไม่ ได้ยินปะเพื่อนเปิดไมค์ปะนะ
ยังไงเนี่ย
Marked an airdrop.
เออเผื่อได้ เอ ดับเบิลยู อ่ะ เดี๋ยวฝากดูให้ด้วย
ไม่มีสขอบล็อกนะ
ไม่มีเหมือนกันนะ
อืมมีแค่เรดดอทอะ
อย่างน้อยก็ อยู่เฝ้าอ่ะ อยู่เฝ้าเขาไว้
เฮ้ย เกียร์หลังมี โอ้โหหน้ากูเลยตาย
เอ็ม จี
ถ้ารถเป็นอะไรเนี่ย ส่องลงมาได้ปะตรงผมอ่ะโอ้โหไกลวะ
ตามไหมตามไหม
ไม่ตามไม่ตามจอดอยู่
โอเคโอเค มันไม่เห็นคนอ่ะเห็นแต่รถอ่ะ
สวัสดีครับพี่ฟ้า
สี่ร้อยกว่าเมตรอะ
โอเค
หลังลงมา หลังสุดใจเย็นเนาะ
โอ้โคตรเจ็บเลย เข้าหัวเม็ดนึงอะเกือบด้องเลยอะ ถึงกับหลบ <laughs> หลบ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  อยู่ที่เดิมปะ ไม่หนีมีคนเนี่ย กระสุนย้อยจังวะ โดนหัว
สายจริง
โดนหัว
สายเลย
มาชมเพื่อนอ่ะด่านฟ้า ใครมีอะนะแบ่ง
มีมีมีมา
มีกระสุนเขียวอะ
ส่วนเขียวมีแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 ครับไม่โดนกระสุนตัวเล็กครับระเบิด
หมวกเกือบแตก <laughs> เฮ้ยหัวเกือบแตกหมวกหายหมดแล้ว ข้างบน หาไม่เจอ ตัวล่าง เฮ้ยยังไงเนี่ย เพื่อน
โอเคผมขอกระสุนเขียวหน่อยเลย ขอกระสุนเขียวหน่อย เอ้ยตรงนี้ไม่ไม่ยังนี้ดิ
<laughs> สองขนาดนี้ ล่างบ้านเนาะ
ไม่ไหวแล้ว ต้องต้องหาของเล่นอะ เดี๋ยว
เอาล่างบ้านปะ
มาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว อยู่ข้างใน
โอเคโอเครอก่อนรอก่อน
มา ต้องแบบ ชั้นสอง
เนี่ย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  น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เฮ้ยเน็ตใครวะ
มันกำเน็ตมันกำเน็ตนะ ไป จบครับ หนึ่ง สอง ไปไฟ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 
หมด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 
หมดหมดหมด
หาไฟขึ้นมาเลยเนี่ย
สวยสวย
<laughs> บอกเลยว่าหัวแตกอะ เอส แอล อาร์ ปลายยาวอะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมีของเล่นนี่นะ รถมารถมา
อืม โอ้โห
อืม ไปดิ
เกาะผมหมดอะมาชุบมาชุบเร็วมาชุบเร็วสักคนสักคน
ไปดิ ใกล้ๆเหมือนกัน
โอเค
รถมารถมา
น่าจะทีมบ้านนั้นอะ ไม่น่ามาหาเรา เกาะสอง
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 
โอ้ยมึงติ่มจังวะ
ยังไปอยู่ข้างนอกเหรอ
อืม
จบเลยเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย เหี้ย
โยนไปเถอะ ไม่อยู่ให้เห็นหรอก
อืม
ลูกซองหายไปไหนวะ ข้างบนไม่ยิงมาหรอวะเนี่ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย
เอาดี น็อกสองเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยน็อกสาม
ยังไงอ่ะโอ้เกิน
ไหวกันเปล่าวะ โกบอมเล่นเกมเป็นด้วยเหรอชิซุกะถาม
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาดูถูกเราอ่ะ
ชิซุกะถามโกบอมเล่นเกมเป็นด้วยเหรอ
ดูนะ ดู stream ไว้ ดู stream ไว้ stream มีไว้ให้ดู ยังไงเนี่ย ฮะ เข้าหัวว่ะ
ชิซุกะบอกเจ เดินใส่แม่งเลยวงเข้ามันอะ
เอาดี เอางี้เลยเหรอ <laughs>
เออใช่ใช่ ตี้มันหนึ่งเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
เออ ตีกัน
มันมันอ้อมมาตอนไหนวะ มันอ้อมมาตอนไหนวะ
นั่นน่ะสิ เสียงรถก็ไม่ได้ยินอะ
เลิกโยนได้ก็ดีชิซุกะบอก
เฮ้ย เขาดูถูกเราอ่ะ เลิกโยนอะไร ไม่เคยโยนครับ
ไอ้เนี่ย
ไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เหี้ย กี่ตัวเนี่ยมาเป็นเช็คแม่งเลย อย่าให้เหลาชิซุกะบอก
เห็นรอยเท้าตัวเดียวอ่ะ
ชิซุกะบอกอย่าให้เหลา
อย่ายิงเรานะ <laughs> ยังไงล่ะ
ชิซุกะบอกว่าอย่าให้เหลา ทำให้
เจ็บมาก เจ็บมาก ไม่เดียว ไม่เดียว ไม่เดียว
ว่า หน้าปั๊มยา
อุ้ย ใครยิง ยิงโดนกระทะผม <laughs>
ยังไงนะเยอะ อะขวามือก่อน
สวัสดีปืนปืนอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
มัน ทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ ไปกล้าระยะขนาดเนี้ยโอ้ตาย
เอาตาย
โอ้
เอาดี ไซก้าร้อยเมตรอ่ะ
หลุด
เนี่ยแต่ละตัวโอ้โหนี่เอ้ยไอหนึ่ง
หลุด โอ้โหเครียดเลยอ่ะ
ดูแต่ละตัวเดดูเหลือแต่ละตัวเดตีตึงหายหมดแล้วอะ นี่นี่นี่วันนี้เพิ่งวิ่งเข้ามาเลย เสียดายไม่เห็น ขอไปดูตรง airdrop นะ ทำไมอ่ะ ทำไมมีมอไซค์อ่ะ
มอไซค์มัน drop ตรงนั้นน่ะ
อ้าวเหรอ
จะเป็นจะไปทำไมมีได้ไงเออมัน drop
ของผม นี่ขวามือ
หาไม่เจอ
ตอนในซัดด้วยน่าจะอยู่บ้านแดงพี่ น่าจะชั้นหนึ่ง
โอ้ยอย่างเจ็บอ่ะหัวสองเลยเมื่อกี้เบิ้ลปรึดเลย
ร้อยนะเอาดีเอ้ยมีคอนเทส
ฮะ ยังไงอ่ะ
มีคอนเทส
ยังไงเนี่ยคนเนี้ย ล่างล่างล่างข้างล่างผมอะ
เพื่อนในตอนนั้นเพื่อนเพื่อนในตอนนั้นน่ะเลย ตอนที่มาบนเขาอ่ะ โอ้ยโคตรเจ็บ ยาอยู่
ไปแล้ว เฮ้ยเอมาว่ะ ไม่ได้เอามาวัดเลยอะ
สองสองอย่าให้เสียนะ
โดนหัวเม็ดนึงอะ
ไม่ถ้าในเมื่อปืนลองมันเป็นเอ็มอาร์ขึ้นแม่งไปให้จบจบไป
อีกตัวไม่เห็นไง
ผม
เราจะรีบไปไหนอะ ถ้าทิ่มปุ๊บข้างยิงอะ เออเราต้องคิดอย่างนี้
เอ๊ะขวา ข้างหลังกล้อง ลอยน็อก เฮ้ยกูตุ๋ยกูเอาจังน่ะ
อย่างคมอะ ตัวเดียวยังไม่ช่วยเพื่อนเลย เนียดแน่ๆ
สองวันปะ
เอาดี
กล้าแพ้ ยู เอ็ม พี ไป
โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม รู้สึกว่าเกมเมื่อกี้เดือดอยู่นะ ตอนชาร์จบ้าน
เฮียบวกแปด
ผมยิงชุดหนึ่งโดนสองเฉยเลย
ได้อยู่
อย่างงงอ่ะ ผมยังงงเลย
บวกไม่เต็มแม
<laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ
่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน